หนึ่งคำวิเศษสามัญ สองวิเศษอะไรลูก เปิดหนังสือได้แล้ว วิเศษชี้เฉพาะ วิเศษอะไรอีก
เขาไม่เคยไม่ชี้
บอกเวลา
อ่าวิเศษบอกเวลาวิเศษอะไรอีกลูก
วิเศษบอก
ฮะ
สถานที่
ฮะ วิเศษอะไรครับ
สถานที่
วิเศษบอกสถานที่
วิเศษบอก
วิเศษบอกสถานที่
นี่ วิเศษสามัญวิเศษขยายเฉพาะวิเศษ แสดงคำถามวิเศษบอกเวลา คราวนี้มาดูงานนะครับมาดูงานที่คุณครูให้นักเรียนเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับหน้าที่ยี่สิบสองเนี่ยเขาบอกว่า เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยเลือกคำวิเศษในวงเล็บไปเติมให้ตรงกับภาพแล้วสังเกตเพื่อสรุปลักษณะคำวิเศษชนิดนั้นๆคำวิเศษบอกลักษณะ อ่านักเรียนมาดูวิเศษบอกลักษณะนะครับวิเศษบอกลักษณะตัวอย่างข้อที่หนึ่งนี่เขาให้มา คนจุดๆเนี่ยมักมีอารมณ์อารมณ์อะไรลูก อารมณ์อะไร
ดี
อารมณ์ดี
อ่านะครับ
ดี
อารมณ์
คนเนี่ยในรูปเนี่ยในรูปเนี่ยเป็นคนลักษณะยังไงลูก
อ้วน
อ่าคนอ้วนมักมีอารมณ์อะไรครับเขาให้คำพิเศษมาหนึ่งคำว่าใหญ่สองสดสามอ้วนสี่หอมสี่แล้วก็ห้าดี
ดีค่ะ
หาคนอ้วนมักมีอารมณ์
ดี
ดีนะครับต่อไปบ้านหลัง จุดๆบ้านหลังอะไรลูก
ใหญ่
อ่าบ้านหลังใหญ่อยู่เชิง
ใหญ่ เขา
อ่าดอกกุหลาบมีกลิ่น กลิ่นอะไร
หอม
อ่านักเรียนจะสังเกตได้ว่าคำวิเศษพวกนี้เนี่ยคำวิเศษพวกนี้
อ๋อ อ๋อ
มันทำไมลูกมันไม่มันเป็นวิเศษทำไมครับ สามัญก็คือ เป็นวิเศษที่มันไม่ต้องมีอะไรมาข้างหลังนะครับลูกนะครับต่อไปเรามาดู มาดูคำวิเศษบอกเวลานะครับคำวิเศษบอกเวลา ไหนล่ะงานครู นะครับเรามาดูคำวิเศษบอกเวลา บอกเวลามันจะมีคำว่าอะไรบ้างลูก
ก่อนวัน
ปัจจุบันอนาคต
อ่า
เอา
ก่อนทุกวันโบราณเนี่ยโบราณเนี่ยคำว่าโบราณแสดงว่าโบราณเนี่ยมันย้อนอดีตไปไหม
ยอมครับ
เออทุกวันก่อนเห็นไหมลูกแต่ถ้ามันเป็นเวลาตรงๆเนี่ยเป็นเวลาที่เราที่เขาเขียนขึ้นมาแล้วเลยเนี่ยแล้วเราแล้วเรารู้เลยเนี่ยมันต้องเป็นยังไงครับ ถ้าถ้าถ้าเรารู้เลยแบบแบบบอกเวลาเลยแบบไม่เป็นคำพิเศษคือบอกตรงๆเลยอย่างเช่น หกนาฬิกาอย่างนี้ถูกต้องไหมลูก ใช่ไหม บตอบ อ่ะคราวนี้เรามาดูคำพิเศษบอกเวลา ดาบเป็นอาวุธสมัยอะไรลูกดาบเป็นอาวุธสมัยไหน สมัยไหนครับ สมัย
โบราณ
อ่าสมัยโบ
โบราณ
โบราณ สุ
โบราณ
สุดารดน้ำต้นไม้ทำไมครับ
ทุกวัน
ทุกวัน
อันนี้ต่อไปอะไรครับ รุกทอน แปรงฟัน ก่อน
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 นอนคราวนี้เรามาดูคำวิเศษบอกสถานที่ก็จะมีคำว่าบน ไกลขวาอันนี้คือและมีอื่นๆอีกนะมีคำอื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะครับอันนี้เขาคือยกตัวอย่างให้เราดู อ่านักเรียนก็เอามาเติมลงในช่องช่องรูปภาพเนี่ยให้ถูกต้องนะครับต่อไปมาดูหน้าที่ ยี่สิบสาม นะครับมาดูหน้าที่ยี่สิบสามหน้าที่ยี่สิบสามอันนี้ครูไม่บอกนะครับอันนี้ยกตัวอย่างให้ไปแล้ว อันนี้ก็ยกตัวอย่างให้ไปแล้วอันนี้ ยกตัวอย่างให้ไปแล้วข้ามหน้าที่ยี่สิบสามต่อไปหน้าที่ยี่สิบสี่ หน้าที่ยี่สิบสี่
เขากล่าวว่าเพื่อรู้มา
หน้าที่ยี่สิบสี่เขาบอกว่า นะครับเขาบอกว่า ให้นักเรียนเติมคำวิเศษบอกลักษณะลงในช่องว่าง นักเรียนก็ไปหา คำลักษณะของคนเนี่ยลูกมีลักษณะอะไรลูก อ่าอย่างเช่นข้อหนึ่งคนอะไรครับคนอะไรครับนักเรียนจะลักษณะของคนคนมีอะไรครับ มีคนอ้วนมีคนผอมถูกไหม ถูกต้องไหมครับ ได้ยินไหมเนี่ย มีคนอ้วนมีคนผอมมีคนสูงมีคนเตี้ยมีคนขาวมีคนดำอันนี้คือลักษณะของของคน แต่ข้อหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเขาเขาเขียนคำว่าคนจุดจุดจุดมักเดินจุดจุดจุดส่วนคนจุดจุดจุดมักเดินจุดจุดจุดแสดงว่ามันต้องเป็น มันต้องเป็นอะไรครับ คนอะไรคนอ้วนมักเดิน ถ้าอ้วนเราจะเดินได้ยังได้ได้เร็วหรือได้ช้า
ช้าครับ
อ่าคนอ้วนมักเดินช้าส่วนคนผอมมักเดิน
เร็ว
เอออะไรประมาณนี้นักเรียนก็เอาคำพิเศษลงมาใส่ นะครับ ดุจเดือนชอบรับประทานมะม่วงจุดๆซึ่งมีรส มะม่วงอะไรลูกถ้าเป็นมะม่วงสุกต้องมีรสอะไรมะม่วงสุกมีรส
หวาน
หวานแต่ถ้าเป็นมะม่วงดิบจะมีรส
เปรี้ยว
รสเปรี้ยวรสมันรสอะไรอีกก็แล้วแต่เราก็เขียนมานะครับคำพิเศษของมันนะครับอันนี้เข้าใจไหม
เปรี้ยว
เข้าใจไหม ต่อไป ต่อไปนะครับ เรามาดูข้อที่สองคุณครูบอกนักเรียนว่าการทำแบบฝึกหัดแต่ละครั้งนะครับ การทำแบบฝึกหัดแต่ละครั้ง ให้เราเนี่ยอ่านคำสั่งให้เรียบร้อยก่อน นะครับ ให้อ่านคำสั่งเรียบร้อยก่อน ข้อนี้เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าให้นักเรียนวิเคราะห์คำวิเศษในประโยค แล้วเขียนลงในตารางตามชนิดของคำวิเศษนั้น ตัวอย่างเช่น สิ่งใดก็ไม่มีค่าสำหรับพ่อแม่เท่ากับลูก นะครับ มีคำวิเศษไหม มีคำวิเศษไหมคำวิคำวิเศษบอกลักษณะมีไหม ไม่มีคำวิเศษบอกคำวิเศษบอกเวลามีไหม
ไม่มี
ไม่มีคำวิเศษบอกสถานที่มีไหมเอาเอาในตัวอย่างนะ มีไหมบอกสถานที่ ไม่มี มันไม่มีในไงลูกนักเรียนดูสิสิ่งใดที่มีค่าสำหรับพ่อแม่เท่ากับลูก ชี้เฉพาะก็ไม่มีนักเรียนมาดูไม่ชี้เฉพาะนี่ไงสิ่งใด สิ่งใดเนี่ยคำว่าสิ่งใดเนี่ยคำว่าใดเนี่ยมันไม่ชี้เฉพาะ แล้วคราวนี้เรามาดูเรามาดูข้อ สองจุดหนึ่ง ข้อ สองจุดหนึ่ง นะครับ อันนี้คือข้อ สองจุดหนึ่ง นะ อย่าเอาคำอื่นมาเขียนนะ อย่าเอาข้ออื่นมาเขียนนะ เพราะว่าอะไร เนี่ย เพราะว่ามีข้อ สองจุดสอง สองจุดสาม สองจุดสี่ อยู่ตรงนี้อยู่ เขาแบ่งให้เป็นข้อๆแล้ว นะครับ นักเรียนอย่าทำมั่วนะ ดูดีๆ นะครับ บางคนเขียนข้อหนึ่งข้อสองรวมกันหมดเลย เหมือนตอนนั้นน่ะ เหมือนเหมือนช่วงแรกๆอ่ะ นะครับ คราวนี้เรามาดู ข้อ สองจุดหนึ่ง ครูยกตัวอย่างให้ดูเขาบอกว่า นุชเป็นเด็กน่ารัก ไม่เคยกลับบ้านค่ำ บอกลักษณะมีไหม มีบอกลักษณะไหม วิเศษบอกลักษณะมีไหมลูก
มีครับ
ฮะ
มีครับ
มีคำว่าอะไร
น่ารักครับ
เออ คำว่าน่ารัก โอ้ my god นักเรียนทำไมอินเทอร์เน็ตของใครเชื่อมต่ออยู่ไหมของครูทำไมมันรู้สึกเหมือนมันจะหลุด
มันกระตุกอะครับครูเสียง
กระตุกไหมกระตุกไหมหยุดกระตุกยัง
กระตุกครับกระตุก
หยุดยัง
ยัง
หยุดยัง หยุดยังครับนักเรียน ฮัลโหล หยุดกระตุก
ครับ
หยุดยังลูก
แล้วแล้วครับ
ถูกนะคะ
โอเค คราวนี้เรามาดูต่อนะครับ เรามาดูต่อ เขาบอกว่านุชเป็นเด็กน่ารักไม่เคยกลับบ้านค่ำ บอกลักษณะบอกว่าอะไรลูก บอกลักษณะ น่ารักถูกต้องไหมบอกว่านุชเนี่ยเป็นเด็กน่ารักเนี่ยคำเนี่ยคำวิเศษเนี่ยมานะครับวิเศษนะครับมาขยายกริยานะ เนี่ยวิเศษคำว่าน่ารักเนี่ยคำว่าน่ารักมาขยายกริยากริยาคำว่าอะไรลูกขยายคำกริยากริยาคำว่าอะไร กริยาคำว่าอะไรเนี่ย เป็นเห็นไหมเนี่ยคำว่าเป็นเนี่ยเป็นคำกริยานะเนี่ยคำว่าเป็นเนี่ยเป็นคำกริยานะครับน่ารักเนี่ยเป็นคำวิเศษมาขยายคำว่าเป็น นะครับ เป็นเด็กน่ารักไม่เคย ไม่เคยกลับบ้านค่ำ มีคำว่า มีคำ มีคำบอกเวลาไหม มีบอกเวลาไหม
ค่ะ
มาไหมครับ
มีมีบอกเวลาไหม
บอกเวลามีครับ มีครับเวลามี
เออ มีคำบอกเวลาว่าอะไรลูก
คำว่าค่ำ
ค่ำ บอกปริมาณหรือจำนวนบอกไหมมีปริมาณหรือจำนวนบอกไหม
จำนวนไม่มีค่ะ
อ่าไม่มีจำนวนนะครับไม่มีจำนวนมีชี้เฉพาะไหม
มีเฉพาะไม่มีค่ะ
มีชี้เฉพาะไหม
มีประมาณ
มีหรือไม่มี
ไม่มีครับ
ไม่ชี้เฉพาะล่ะมีไหม
ไม่ชี้เฉพาะ
ฮะ
ไม่มี
แน่ใจเหรอ อ่าอันนี้การบ้านให้นักเรียนไปหามา
ผมไม่รู้นะ
การบ้านให้นักเรียนไปหามานะตรงนี้นี่ตรงนี้นี่นะครับมีชี้เฉพาะหรือไม่ชี้เฉพาะต่อไปมาดูข้อสามเขาบอกว่านายพรานพบช้างเผือกในป่าลึกทางเหนือมีบอกลักษณะไหม
อ๋อมันกระตุกจังเลยครู
เน็ตกระตุกแล้วลูกครูใช้เน็ตโรงเรียนวันนี้มันเลยกระตุกอ่ะขอโทษที โอ้ยทำไม
ครูครับมันกระตุก
หยุด
กระตุกครับ
หยุดยังลูก
กระตุกมากเลยครับ
กระตุกมากเลยเหรอครับ
กระตุก ยังไม่ยังไม่หายเลย ยังไม่หายเลย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอ้จะไม่ได้อัดวิดีโอแล้วเนี่ย มายังครับ มายังลูก
อ้าว
นักเรียนมายัง
มา มาแล้วครับมาแล้ว
หายกระตุกยังลูก
มาแล้วครับครูมาแล้ว อืม เดี๋ยว
หมูกินแล้ว
อืม
อ่ะคราวนี้นักเรียนมาดูต่อข้อที่สองลูก ข้อที่สามเขาบอกว่านายพรานพบช้างเผือกในป่าลึกทางเหนือ มีชี้เฉพาะมีบอกลักษณะไหม มีบอกลักษณะไหมครับ
ไม่มีฮะ
ไป
หรือมีไม่รู้
มีบอกลักษณะไหม
ผมไม่รู้
บอกลักษณะของอะไรเนี่ย
หอมหอม
ฮะ มีบอกเวลาไหม
ซึ่งขายดี ขายดี
มีบอกเวลาไหมครับ
ขายดีขายดีเนี่ย
มีบอกเวลาไหม
ไม่มีฮะ
บอกปริมาณมีไหม
ไม่มีไม่มี
ฮะ
นะ ไม่ไม่ คืออะไรผม
ชี้เฉพาะมีไหม
ไม่รู้ยังไง ลงมาเดี๋ยวไม่ออก
อืม
ไม่ชี้เฉพาะมีไหม
ที่เนี่ย กูไม่ซื้อกูก็มึงซื้อสองเก้า
สิริประภาปิดปิดไมค์หน่อยลูกสิริประภาปิดไมค์หน่อย ถ้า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 ของใครคุยกันอยู่ก็ปิดไมค์ได้นะลูกเดี๋ยวเวลาครูถามแล้วค่อยเปิดไมค์ก็ได้ อ่ะคราวนี้ เราทุกคน เราทุกคนควรมาโรงเรียนแต่เช้าเสมอนะครับอันนี้นักเรียนก็ไปแยกมานะครับครูข้ามไปเลย ต่อไปมาดูข้อที่สาม ข้อที่สามเขาบอกว่านะครับข้อที่สามเขาบอกว่า ให้นักเรียนเนี่ยวิเคราะห์คำวิเศษในประโยคแล้วบอกหน้าที่คำวิเศษนั้น ตัวอย่างเช่นผีเสื้อผีเสื้อสีเหลืองบินตอมดอกไม้หอม นะครับคำวิเศษคือสีเหลือง ขยายผีเสื้อ นะครับเห็นไหมลูกผีเสื้อ นะครับสีเหลืองขยายผีเสื้อ คำวิเศษอันนี้ขยายประธานเห็นไหมลูกนะอันนี้ขยายประธาน นะครับ
แต่ทำไมเนี่ยโอ้
วิเศษขยายประธาน นะครับซึ่งเป็นคำนาม
แสบลิ้นเลย
นะครับ ต่อไปคำวิเศษคือหอมขยายดอกไม้ซึ่งเป็นคำนามเหมือนกัน นะครับมาดูตัวอย่างแหวนนี้ราคาแพงมากคำวิเศษคือคำว่าอะไรลูก คำวิเศษคือคำว่า
แหวนเหรอโม่โม่
เฮ้ย
โม่
มี
ดูภาพที่หัวไว้ เห็นปะเนี่ย ไม่เห็นนะ
คำวิเศษคือคำว่าอะไรลูก คำวิเศษคือคำว่านี้ ถูกต้องไหม
ไม่เห็นเลย
ขยายแหวน
โม่เขา ไม่ได้มา
แหวนเนี่ยซึ่งเป็นคำ คำนาม
มาหรือเปล่า
นะครับ
เออแล้ว
ต่อไป นะครับ มีคำอื่นอีกไหม สิริประภาลูกสิริประภาอยู่ไหม สิริประภาเอกอะไรเนี่ย เออปิดไมค์ให้คุณครูหน่อย นะครับ
ไม่ผัว
ปิดหูปิดไหม
สิริประภาปิดไมค์ให้คุณครูหน่อยใครชื่อสิริประภาเอกคุณเอกอะไรนะนามสกุลอะไร เออ thank you นะครับ คำวิเศษมีอีกไหมนอกจากคำว่าแหวนนอกจากคำว่านี้เนี่ยมีคำว่าแพงมากนี่ไง วิเศษคำว่าราคาขยาย ไอ้วิเศษคำว่าแพงมากขยายราคาเป็นคำอะไรลูกราคาเป็นคำคำอะไรไปหามานะครับ นักเรียนก็ดูมาแต่ละข้อแต่ละข้อนะครับจนจบนะครับ ข้อสาม ต่อไปคราวนี้เรามาดูหน้านี้ก็ไม่ยากเหมือนกันให้นักเรียนนำคำวิเศษที่กำหนดมาแต่งประโยคคำว่ามาก มาแต่งประโยค คำว่าอบอ้าวมาแต่งประโยค แต่อย่าลืมว่าต้องใช้คำวิเศษมามามาใส่นะ นะครับต้องมีคำมา มาเติมเต็มนะอย่างเช่นคำว่าอะไรอบอ้าวนักเรียนคิดว่าอะไรอบอ้าว อะไรอบอ้าว ถ้าพูดถึงคำว่าอบอ้าวเนี่ยนักเรียนคิดถึงอะไร คิดถึงอะไรครับ
ร้อน
ฮะ
ร้อน
อากาศร้อนถูกต้องไหมลูก
ร้อน
เออ คำว่ามาก ก็มาเติมใส่เฉพาะเอามาใส่คิดออกเนาะต่อไปให้นักเรียนนะครับการวิเคราะห์ชนิดของชนิดและหน้าที่ของคำวิเศษในประโยคทำให้นักเรียนสรุปความรู้เรื่องอันนี้คุณครูไม่อยากจะ บอกเลยว่า ทุกบทก็จะมีแบบนี้หมดนักเรียนรู้ว่าจะต้องไปเอามาจากตรงไหนถูกต้องไหมครับ ถูกต้องไหม นะครับในหนังสือมีในหนังสือมีไปดูมานะครับในหนังสือมีไปดูมานะครับต่อไปหน้าสุดท้ายหน้ายี่สิบเจ็ด นะครับหน้าสุดท้ายหน้าที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ อ่าให้นักเรียนบอกชนิดหน้าที่ของคำวิเศษ นะครับ และหน้าที่ของคำในประโยคนกน้อย ก็รักชีวิตของมันน้อยเป็นคำวิเศษชนิดอะไรครับ
บอกปริมาณหรือจำนวน
นกน้อยบอกปริมาณเหรอนกน้อยบอกลักษณะไหมบอกลักษณะของนกนะเนี่ยนกมันมีตัวเล็กหรือเปล่า ใช่ไหมเขาไม่ได้บอกว่านกมีจำนวนหนึ่งสองสามสี่แต่เขาบอกว่าคำว่านกน้อยตรงนี้บอกบอกอะไรลูกบอกลักษณะถูกต้องไหม
ครับ
เอออันนี้มันเป็นบอกลักษณะเนี่ยคำพิเศษบอกลักษณะของเนี่ยนกนกเนี่ยเป็นคำนามเนี่ย ทำหน้าที่ขยายอะไรลูก ขยายนก นะครับทำหน้าที่ขยายนก ซึ่งเป็นคำอะไรลูกคำนาม เข้าใจไหม ข้อที่สองฉันเองที่ทำดอกไม้มาปักในแจกันเองเป็นคำวิเศษ ชนิดไหนลูกฉันเอง ชนิดอะไร ฮะ วิเศษชนิดอะไรลูก ชนิดสามัญหรือเปล่า นี่ไง นี่ไงเห็นไหมเนี่ยเองเนี่ยชนิดสามัญเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยฉันเองเนี่ยชนิดสามัญคำพิเศษเนี่ยชนิดสามัญ นะครับ เนี่ย ฉันเองนี่แหละ เนี่ย ฉันเองที่นำดอกไม้มาปักไว้ในแจกันเป็นเองเป็นคำพิเศษชนิดสามัญทำหน้าที่ขยายลูกขยายฉันซึ่งเป็นฉันเนี่ยเป็นคำอะไร ฉันเป็นคำอะไร คำอะไรครับ
สรรพนาม
เก่งมากฉันคือคำสรรพนามเออฉันคือคำสรรพนาม นะครับถูกต้องลูกโอเคนักเรียนบางคนเริ่มเข้าใจแล้วนะครับต่อไปมาดูข้อสุดท้ายคุณธรรมใดๆย่อมก่อให้เกิดความดีงามแก่ผู้ประพฤติ เป็นคำวิเศษชนิดใด อันไหนลูกเป็นคำวิเศษคุณธรรมใดๆเนี่ยอันไหนเป็นคำวิเศษกูถามหน่อยเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้มาถึงตรงนี้อันไหนเป็นคำวิเศษ หา คำไหนลูก คำว่าอะไรเป็นคำวิเศษ
ความดีงาม
คำว่าใดสิเป็นคำวิเศษเนี่ยคำว่าใดใดเนี่ยคำว่าใดเนี่ยเป็นคำวิเศษชนิดอะไรลูกไม่อะไรไม่เฉพาะไม่ไม่เฉพาะใช่ไหม หรือเปล่าคำวิเศษคำว่าใดเนี่ย ชนิดอะไรเนี่ย ดูคำว่าใด มันมีอะไรบ้างเนี่ย
ไม่ชี้เฉพาะ
เนี่ยขยายเฉพาะหรือเปล่าเนี่ยวิเศษคำว่าใดเนี่ยขยายเฉพาะหรือเปล่า วิเศษใช้ถามทำไมอะไร โดยดี อย่างใดอย่างหนึ่ง กลางคืน คำว่าใดนะเนี่ยคุณธรรมตรงข้อนี้ย่อมก่อให้เกิดความดีงามแก่แก่ผู้ประพฤติ คำวิเศษ คำว่าใด นี่ไงใดไม่ชี้เฉพาะเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมครับ บอกไม่ชี้เฉพาะนะครับ นะครับอันนี้คือคำวิเศษ อันนี้คือคือ คือทำคือไปทำ นะครับ เข้าใจไหม